กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องช่องใบปอฟาร์มครับ มื้อนี้ทางช่องมีควายแม่ลูกมาให้ FC ได้ชมครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ลูกตัวแรกครับโคมแรกครับพี่น้อง ครับ เสาร์วันที่ 20 ตุลาครับ 2564ครับพี่น้อง นี่แหละครับแม่ลูกโคมแรกครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง โครงสร้างดีๆครับนี่ครับกินหญ้ายิ่งเก่งครับ แม่ลูกผูครับพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่130ครับ สูง130ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ควายกับสีควายลูกแรกนี่แหละครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับนี่ แม่มันครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ลูกนี่ครับลูกครับตัวงามนี่ครับลูกมัน แม่ก็โครงสร้างดีๆครับพี่น้อง หน้าตาดีๆครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยครับนี่ครับ นี่ครับ เปิดได้บ่แพงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาก็ดีครับ แม่นี่ ควายสีควายลูกแรกครับ ลูกแรกนี่ละ ใหม่ๆอยู่ครับนี่ว่าเกินลูกสองครับควายแม่นี่ ตัวนี้เปิดไว้บ่แพงเลยครับพี่น้อง เปิดไว้ที่ในราคา 59,500ครับพี่น้อง เปิดไว้อยู่59,500ครับพี่น้องนี่ครับ ไว้ขาดน้ำเลี้ยงครับกินหญ้ายิ่งเก่งครับนี่ โครงสร้างก็ดีครับสูง130นะครับพี่น้องวัดแล้วครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ เล็บก็งามครับ โครงสร้างก็ดีแข้งขาก็ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับลูกมัน ขาดแตะน้ำเลี้ยงซื่อๆครับ ไว้ลูกแรกครับนี่ ครับ นี่นะครับพี่น้องกินหญ้าจริงๆครับนี่ เปิดไว้ที่ราคา59,500ครับสนจิตสนใจก็โทรมา เบอร์ 062 ครับ 9921325ครับใบปอฟาร์มครับ ไปเมืองโค้มที่สองครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็ควายลูกแรกคือกันเด้อครับพี่น้อง เพิ่งได้แขวครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สูง 130 คือกันครับพี่น้อง โคมที่สองครับนี่ สูง 130 คือกันครับ โครงสร้างดีๆ ครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ลูกผู้คือกันเด้อครับพี่น้อง ได้แต่แม่ลูกผู้มาครับมื้อนี้ นี่ครับ ลูกมัน เอาไปอีกบ่โดนก็น่าจะได้ทับครับพี่น้อง ลูกก็ได้ 4 เดือน 5 เดือนแล้วครับ หรือทับมาก็บ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับ หางก็ดีๆ ครับพี่น้อง โครงสร้างก็ดีๆ ครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงซื่อๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เปิดไว้ในราคา 59,500 เลยครับพี่น้อง เปิดไว้ส่ำกันครับ มักโคมใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง กิ้งก้างเข้ามาได้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็สูง 130 ครับพี่น้อง ควายลูกแรกคือกันครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ควายทางนี้น้ำท่วม บ่มีหม่องกินหญ้าครับ นี่ครับลูก มักตัวใดก็สอบถามมาได้ครับพี่น้อง เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็มักตัวใดก็สอบถามมาได้ครับ นี่ครับ ควายลูกแรกครับ เคียงๆ เด้อครับพี่น้อง ลูบได้จับได้ครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตา แข้งขาเล็บงามครับพี่น้อง บ่มีตำหนิครับ รับประกันตำหนิครับ หรือจะมาโคมนี่ก็ได้ครับ นี่ครับ มาโคมใดก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง ขาดแต่น้ำเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง เปิดไว้ที่ 59,500 ครับพี่น้อง สนจิตสนใจต่อรองกันได้ครับ ต่อได้ทุกตัวครับพี่น้อง มักตัวใดก็ต่อได้ครับ ไว้ขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆ เด้อครับพี่น้อง ใหม่ๆ สดๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง มาโคมใดก็ติดต่อมาได้ครับ สูงอยู่ที่ 130 ครับ หรือมาชมหน้าคอกก็ได้ครับพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองสารคามครับพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองสารคามเด้อครับ